เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะให้ทางพร พาชมวัวที่ไว้สำหรับเตรียมไถนะ
ครับ
เอาเอาชุดไหนก่อน
ก็ชุดนี้เลยครับ
ชุดอ่ะ ตัวนี้ก็เป็น เป็นรุ่นไหน
ก็รุ่นใหญ่เลยเทียมรุ่นใหญ่เลยครับ
เป็นรุ่นใหญ่ตัวนี้คู่กับตัวไหนตัวนี้
ครับ ตัวนี้ก็คู่กับม้าดำ
ตัวตัวนี้เขาชื่ออะไร
ชื่อขุนแผนครับ
ขุนแผนตัวนี้ได้มานานยังตัวนี้
ตัวนี้ลูกเกิดครับตัวนี้
ลูกเกิดที่นี่เนาะ
ครับลูกเกิดที่นี่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยเหมือนกัน
อ๋อลูกเกิดที่นี่ ก็ เคยบอกว่าเป็นโบราณด้วยใช่ไหม
ครับเดิมทีมันก็เล่นโบราณพึ่งพึ่งมาตอนแรกตอนน้อยๆก็มาเล่นเกียนพอเล่นเกียนไม่ได้ก็มาเล่นหลาน
อืม อืม
พอนี่ก็หยุดหลานก็เอาเล่นไทยต่อเล่นไทยเล่นเกียนต่อ
ผมเล่นไทยต่อ ลานก็พอจะได้นะ
ก็พอใช้ได้
อืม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  ตัวนี้ก็คู่เวลาออก
ก็
ไถก็คู่ตัวนี้ตัวนี้ชื่ออะไรตัวนี้
คู่กับเจ้านี้ ตัวนี้ชื่อม้าดำครับ
หมาดำเนาะตัวนี้ก็
ครับ
ตัวนี้ซื้อมาหรือว่า
ซื้อหมาครับซื้อหมา
ซื้อมาตอน
ซื้อหมาต้นใหญ่นี่แหละ
ตอนไหนก็คือเขาเขาก็คือเขาประกาศขายในเฟซที่บอกกันนะ
ซื้อมารุ่น ครับ
อืมซื้อมาก็ตอนละสองหมื่นก็
ซื้อมาสองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดมันไม่อยู่กับที่นี่นานยัง
มาอยู่นี่ก็เป็นปีแล้ว
เป็นปีเลยใช่ไหม
ครับ
ตอนมาฝึกฝึกยากไหมตัวนี้
ตัวนี้ฝึกไม่ยากครับฝึกง่าย
ฝึกง่ายใช่ไหม
ครับฝึกเกียนหนหนึ่งที่เหลือก็เตรียมไทยเลย
ก็ได้เลย
ก็ได้เลยครับ
ไม่มีปัญหานะ
ไม่มีปัญหาไม่มีโดดไม่มีดินเลย ตัวนี้
อืม อ่ะ หมาดำ อ่ะดู
นี่ซื้อมาตั้งแต่น้อยเนี่ย
นี่นะ
ครับนี่ก็วัวเทียมไทยนักเรียน
นี่นี่นี่วัวจากไหนเนี่ย
นี่วัวซื้อมาจากเนินม่วงครับ
มันม่วงเนี่ย
เนินม่วงลาดลี
เป็นเป็นวัวลานใช่ไหม
ครับวัวลานนี่แหละผมก็จะเอาไปซ้อมหลานอยู่ตอนนี้นะเพราะว่ามันตอนนี้มันจะ ใส่เกียร์ใส่ใส่เกียร์ไม่ได้ใส่เกียร์เหล็กไม่ได้แล้วมันจะเป็นเกียร์กลาง
อ๋อมันมันโตขึ้นแล้วเนี่ย
มันโตขึ้นครับมันโตเกินเกียร์
อืมแต่แต่แต่เทียมไถได้เนี่ย
ทีนี้จะ เทียมไทยได้เทียมไทยได้ครับ
เทียมไถก็เป็นรุ่นรุ่นไหน
รุ่นเหล็กครับ
รุ่นเล็กเนาะ
ครับ
เคยลองเทียมไถยัง
เทียมแล้วครับเทียมมาทำสามสนามแล้ว
อ๋อเทียมมาสามสนามคู่กับเขาเนี่ยนะคู่กันเลย
อ่าคู่เขานี่ครับนี่เขาคู่เขาซื้อมาคู่เขาเลยเนี่ย
อืม นี่ก็มาจากโน่นเหมือนกัน
ครับมาด้วยกันใส่กระสอบมาเนี่ย
อ๋อ อ๋อมาด้วยกันใช่ไหม
มาด้วยกันมาคอกเดียวกันเลยเนี่ย
อ๋อตั้งแต่ตัวเล็กที่บอกเมื่อกี้นะ
ครับจะใส่กระสอบหมาสองตัวเนี่ย
เคยลองวิ่งลานยัง
ยังยังยังเคย
ยังยังไม่เคย
ยังไม่เคยเลยยังไม่เคยไปแตะเลยจะให้ลานชายไปแตะอยู่
เลย อืม อ้าวนี่วัวตัวเก่าแก่นะครับมาไฟเนาะ
ครับ
มาไฟนี่ก็ โอ้เขาเขาก็หักไปข้างนะครับ
ครับหักสองหักสองหนด้วยในครั้งนี้หักสองหนเนี่ย
เแล้วที่ที่พันไว้นี่อะไร
หักสองหน นะอ๋อในเขามันเขามันกระเตาะเลยผมพันไว้
พันไว้
ครับเอาปาเต้พันไว้
อืม
กลัวมันจะนั่นกลัวมันจะทอดอีกข้างนึง
แต่เขาก็สวยเนาะ
ครับเขาเขาสวยมากถ้าว่าว่าเขาไม่เขาเขาไม่หักกันนะ
ครับครับ
ถ้าต่อจะสวยมากเขา
อืม
นี่แล้วเขานิสัยดีเนี่ย ไม่ยุ่งไม่เกตัวเนี้ย
หมอไฟ เป็นลูกเกิดที่นี่เนาะตัวนี้เนาะ
ลูกเกิดผมมาจากไหนไม่รู้นะผมไปซื้อต่อเขามาตัวเนี้ย
ซื้อมาตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่
ผม ตอนนั้นผมซื้อหมาก็น่าจะประมาณสามสี่ขวบอะ ผมซื้อหมายังมันมันยังไม่โตเป็นหัวใหญ่เต็มทีมันมาโตเป็นหัวใหญ่ที่ผมเนี่ย ซื้อมาจากผม
ซื้อมาเป็นวัวลานนี่เป็น
อ่าผมซื้อมาเป็นวัวลานครับ
เป็นวัวลานใช่ไหม
ครับซื้อมาที่แรกมาเล่นหลานนี่แหละ
แล้ววัวที่ไหน
เดิมทีผมไปซื้อมาจากไร่มาแหนนะวัวตัวเนี้ย
อะไรมาแหน
ครับไร่มาแหนตรงเพชรเนี่ยไร่ขี้น้อยไร่ขี้น้อยไร่ที่น้อยไร่ขี้น้อยไร่ขี้น้อย
อ๋ออะไรขี้น้อยใช่ไหม
อ่าไร่ขี้น้อยตรงเพชรเนี่ย
อืมก็ซื้อตั้งใจมาเล่นวัวลานน่ะ
ครับซื้อตั้งใจมาเล่นหลานนี่แหละ
อืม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 
ทีนี้ตัวมันโต
มันโตเกินใช่ไหม
มันโตเกิน
ออกไปวิ่งวิ่งลานแล้วมีปัญหาเนาะ
ครับ
อืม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 
โตเกินเลยก็เอามาเล่นเทียมเกียนเทียมไทย
ออกมาเล่นเทียมเกวียนเทียมไถเลย
ครับ
เขาก็อยู่กันนานอะน้อยเนาะ
ครับ
เป็นชโลงจะได้เลยชโลงนี่เก่งเลยใช่ไหม
ครับเก่งเก่งเก่งของผมเลยตัวนี้ผมเล่นมาเก่ง
เป็นครูฝึกครูฝึกเนาะ
ผมเล่นผมเล่นวัวตัวแรกก็คือเข้านี่แหละ
อืมอืมอืม
วัวตัวแรกเลย
อายุเขา
โอ้หลายปีแล้วเนี่ย
เยอะนะ ยี่สิบอัพแล้วนะ
ครับยี่สิบฟ้า พังกับผมเลี้ยงเกิดไปยี่สิบแล้วเนี่ย
อื
ไก่เคียงด้วยซ้ำเขาเจ็บอยู่ในมือหายเนี่ยมึงทำท่า
ม ที่ว่าเป็นกีบเนี่ยกีบ
ครับที่เจ็บกีมอะเพิ่งหาย แต่ว่าออกงานไม่มีลูล่าตัวเนี้ย
อืมอืมอืม เดี๋ยวเขานี่เก็บไว้ใช่ไหม
ครับครับครับ
แต่แต่เวลาออกงานก็เอาสวมได้เลย
สวมได้เลย
สวมแล้วเอาเอาอะไรพันไว้
ผัดเตพันแบบนั้น
อ๋อพันอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
พันแล้วก็อยู่เลย
ไม่อยู่ไม่หลุดใช่ไหม
ไม่รุดไม่รุด
แล้วเขาเขาเขาไม่ดูนะยังว่าเนาะเขาไม่สะบัดไม่สะบัดเลยใช่ไหม
ไม่ดุไม่ดุ ไม่ไม่สะบัด
อืมคิดว่าเขาจะเกะกะแล้วสะบัดหลุด
ไม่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 
อ๋อพูดไงเขาชินแล้วอ่ะ
ชิ้นรู้เขารู้แหละ
อ่าเขารู้แล้วเนาะ
เขารู้แหละตัวเนี้ย
อืมอืมอืมอ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ได้ได้ได้มานานเลยตัวนี้
ตัวนี้ก็ได้มา สามสี่ปีอะ
อืมนี่ก็ เป็นโบราณนะเนาะอ
ครับ
อดีตเขาเนาะ
ครับ อันนี้เขาวัวล้านแหละ
เฮ้ย อืมอืมอืมนี่เป็นวัวที่ไหน
เดิมทีวัวเนื้อนะแต่ว่าอากวยก็ซื้อหมามันคนน้องยาป่องก็ซื้อหมาแล้วผมก็ซื้อต่อเขามาอีกทีหนึ่งวัวตัวเนี้ยเดิมทีไม่น่าจะเป็นวัวเนื้อ
อืม
เพราะเขาเล่นหลานอยู่ ทีนี้เขาเอาไปที่จำได้ที่เขาเล่าให้ฟังมันไปติดแพ้วัวตัวเนี้ยมันติดแพ้มาหรือเขาค่ายทิ้งมาไงด้วย
ทางการทางทางลาดลีพวกนี้นะ
ทางทางอาทางทางทางวงการวัวลานนะนะเขาน่าจะขายทิ้งหมามันไม่วิ่งอะไรแบบเนี้ย
เออ อ๋อ
แล้วคนชื่อกวยที่ทำเกียนอยู่น้องยะปองก็ซื้อมาแล้วผมไปซื้อต่อเขามาตอนแรกเรื่องเรื่องผมข้อซื้อเขาไม่ได้หรอกเด็กในบ้านนั้นไปซื้อมาก่อนมันจะซื้อมาเล่นกับผมนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวไปซื้อมาแล้วก็เด็กในบ้านนี่มันขายไปผมก็ไม่รู้นะมันขายไปอ่ะ ผมไปถามมันว่าเอาวัวไปไหนมันบอกว่าขายไปแล้ว ถามว่าขายไปให้ใครเขาว่าขายแขกไป เผอิญผมไปตามที่แขกเจอกลับมาเนี่ยหรือผมไปช่วยกลับมาจากแขก
อ๋อที่ว่าซื้อมาจากโรงนั่นนะ
ซื้อมาจากหลงเชือดเลยตัวเนี้ย
อืมแล้วตอนที่ตอนที่ไปซื้อเขาก็เป็นเขาเขา
เขาก็อ่า
ยาวยาวอย่างนี้แล้วใช่ไหมเขาอะเขาเขา
ก็ ก็ก็ก็ยาวไปนี้แหละครับแต่ว่ามันอาจจะยาวไม่ถึงนี้เพราะว่าผมเลี้ยงมาประมาณสามสี่ปีแล้วสี่ห้าปีแล้ว
อืม อืมมันก็ อืม
นี่มันก็ยาวไปอีกหน่อยไงนะ
อืมอืมแต่เขาก็สวยเนาะเขาเรียกเขาเทพนมใช่ไหม
ครับ ครับนี่เขาเทพนม
อืมอืม
เขายาว
อายุใกล้เคียงกันไหมตัวนี้กับบั้งไฟเนี่ย
อันนี้นี่น่าจะอ่อนไฟเยอะ
อ่อนกว่าเนาะ
ครับนี่น่าจะอ่อนไฟเยอะวัวนะ
ดุไหม
ไม่ดุอันนี้ไม่ดุ
ไม่ดุใช่ไหม
วัววัวผมมีดุตัวเดียวคือตัวนั้นที่ดุ
ก็มีตัวเดียวตัวนั้นอะนะ
ครับที่ดุนะ
อืม
มีดุตัวเดียวตัวนี้ ตัวนี้คือเข้าไม่ได้เลยแต่ผมเข้าไปได้นะ แต่ว่าถ้าว่ายังพวกกล่องเข้าไปพวกอะไรนี้มันไม่น่าจะได้ น่าจะโดดฟิตเลยวัวตัวนี้
นี่เนาะ
ครับนี่ดุนี่ดุมากวัว
ชื่ออะไรนะชื่อเขา
ชื่อด่างจาครับ เนี่ยเห็นไหมนะมันฟิตอะจ้าเจ้าทะ
ด่างจาดูดิ นี่ครับ
ยัง
จะฟิตจริงเนาะ
ฟิตอันนี้ฟิตจริงครับวัวตัวนี้
โอ้ฟิตจริงเลยอ่ะ
ฟิตจริงเลยแหละตัวเนี้ย
อืม
ผมเห็นวัวมากเลยนี่ฟิตจริง
เวลาออกออกออกไถที่ก็จะคู่กับไอ้
นี่คู่กับม้าดำ
เนาะ หมาดำเนาะ
ครับครับ
แล้วก็ไอ้ตัวนั้นตัวหนึ่งเนาะ
ครับตัวนั้นตวงแล้วตัวนู้นตวงคู่ใด
อืม จับจับได้กี่คนตอนนี้
ตอนนี้จับได้คนเดียวครับ
ใครใครจับได้
นน
อ๋อเสื้อดำนั่นนะ
นั่ง ครับเสือดำจับได้คนเดียว
อ๋อคนอื่นนี่ไม่ได้เลย
และ อ่าแล้วก็ผมผมผมจับได้เนี่ยแต่ว่าถ้าว่าหมาไปเนี่ยจับไม่ได้ต้องให้หนูจับ
จับจับก่อน
ครับ แต่ถ้าละจับก่อนก็เข้าไปไม่ได้ โดดฟิตเหมือนกัน ต้องให้มันจับคนเดียวเลยไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องใครไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลย
อืม
ตัวเนี้ย
โอ้โหเนาะเวลาเวลาเวลาออกงานก็ต้องระวังหน่อยนะตัวนี้เนาะ
ครับต้องระวังหน่อยแต่แต่ตอนนี้มีที่ว่าอยู่ในทีมเดียวก็เขารู้แหละไม่มีใครเขาช่วยแหละตอนนี้นะ
อืม
คือผมไปก็สามคน
แล้วแล้วออกบ่อยไหมออกงานบ่อยเขาดูเนี่ย
ออกออกทุกงานเนี่ย
ออกทุกงานเหมือนกัน
ออกทุกงาน
เลอผมคิดว่าว่าดูดูก็นานๆออกที
อืมออกทุกงาน
อืม
มาซื้อนี่ออกสองคืนติดเลยเนี่ยออกออกช่องม่วงแล้วก็ไปออก
เลอ ออกที่โคลอย
โพลอย ครับ คือว่ามันเป็นวัวลักแล้วอะมันเป็นที่ว่าอ่ามันเป็นวัวลักของผมที่ว่ามันต้องเอามันออกแล้วอะ
อ๋อกลายเป็นวัวหลักเลยเหรอ อืม ผมคิดว่ามันดุแล้วก็ยังเก็บไว้
อ่าไม่ได้ผมออกออกทุกงาน ไม่ได้เก็บไปเลยเนี่ย เอาไปตลอด
แต่เวลาเขาประกบเข้าแอกเข้าอะไรแล้วก็ไม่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 ยุ่งเลยใช่ไหม
ไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่งแต่ใครจะเข้าไปยุ่งอย่างเดียว
อย่าไปยุ่งใช่ไหมแต่เขาเดินเขาก็เดินเขาเข้าไปเรื่อย
อ่าอย่าไปยุ่ง อ่าถ้าถ้าเดินต้องไอ้คนนู้นนำหน้าอย่างเดียว
นำหน้า
ไม่งั้นผมต้องนำหน้าอย่างเดียว
ให้ให้น้องครีมไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ฟิตเลย
อ๋อต้องให้คนนั้นนำหน้า
ครับฟิตเลยแหละ
อื
ถ้าว่าผมนำหน้าคนนั้นต้องจับหางยาม
ม อืม
ถ้าว่าคนนั้นนำหน้าผมก็ต้องจับหางยามแต่หางยามยังยังจับได้หลายคน
แต่แต่น้องครีมก็คือยกเว้นตัวนี้ตัวเดียวนอกนั้นก็นำหน้าได้ทุกคู่ใช่ไหม
ครับนำหน้าได้ทุกคู่เว้นเว้นตัวนี้ตัวเดียว
อ๋อตัวนี้ตัวเดียวเนาะ
ครับ
ไปคู่กับคู่ไหนก็ตามห้ามห้ามน้องครีม
ห้ามครับแต่ถ้าตัวนี้จะคู่กับตัวไหนห้ามห้ามห้าม
ห้ามเด็ดขาดเลยใช่ไหม
ครับ
แต่ตัวนี้ก็
ตัวนี้ของเขาของเขานั่นแหละ
อ๋อก็เตรียมไถเหมือนกันนะเนาะ
เทียมเทียมไทยเหมือนกันครับ
อืมตัวนี้คู่กับตัวไหนเวลาออกงาน
ก็คู่ใดคู่กับมาดำก็ได้ตัวนี้ก็ได้
มาดามก็ได้อ๋อรุ่นด้วยกันนะพวก
ครับ ได้คู่กับดังจาก็ได้แต่ตอนนี้เทียมอยู่คู่กับประคมประคมจะอ่ำ
อ๋อ อืมอืมนี่ก็ เจ้าของคนไหนนะ
นู่นเจ้าของนั่งนู่น
เสื้อดำเลยนะ
เสื้อดำ
อ๋อ โอเค
เจ้าของเขา
อืมอืมอืมเขามีกี่ตัว
เขามีนี่ตัวเดียวแล้วก็
ลา
มีวัวตัวเมียสองสองตัว
ก็ ก็อยู่ในทีมด้วยกันนะว่าเนาะ
อ่าอยู่ที่ตัวเดียว
อืมอืม
ก็วัวเขาอยู่นี่เลยเขาซื้อมาที่ก็เอาไว้นี่เลยเขาเป็นคนเลี้ยงแหละเหมือนถ้าเขาก็เลี้ยง
ครับครับ
เขาก็ตัดจัดยาด้วยเอาเขาเอาออกก็พวกเขาแหละ
ครับครับก็ก็ประมาณนี้นะครับตัว
ครับ
เทียมไถของ อ่าทีมงานสุนทรเนาะ
ครับ
สุนทรหนองสลา ครับครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ก็ให้ทางทร
เน็ตออก
ครับสุนทรพาไปชม วัวเทียม ไถเนาะ
ครับ
เอาที่ใช้งานได้ก็หลายคู่ด้วยกันเนาะ
ครับ
ออกงานออกอะไรก็มีทั้งหมดกี่รุ่นนะมีรุ่นรุ่น รุ่นจิ๋วไม่มีนะมีรุ่นเล็กรุ่นกลาง
ครับรุ่นเล็ก
แล้วก็รุ่นใหญ่
ครับ
มีทั้งหมดสามรุ่นเอ๊ะเอ๊ะรุ่นกลางนี่ผมไม่เคยได้ยินเลย มีรุ่นรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่ที่ผมได้ยิน
ถ้าจริงๆเขาก็เล่นรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่แต่ว่ารุ่นกลางบางคนมันก็เอารุ่นกลางไปเล่นหัวเล็ก
อื
แต่นี่เขาจะตัดเอาให้หัวจิ้วก็เป็นหัวใหญ่ไปเลย
ม
เปอร์เซ็นต์นะครับ
หัวกลางก็จะขาดไปเป็นหัว
อ๋อ
สองร้อยห้าสิบ
ใหญ่เลย
อ๋
เอาไปเลย
อ
ไอ้ไอ้หัวรุ่นผมเนี่ยจะเป็นหัวเล็ก
งานขาย ขายมาเส้นแรก
อืม
รุ่นตัวน้อยผมมันจะเป็นหัวเล็ก
เส้นแรกอยู่ที่บ้านดูแล้วเส้นเนี้ยเส้นที่ผม
ครับครับครับ
ครับแต่ไอ้จิ้วเนี่ยมันมี
ซื้อให้เนี่ย เส้นไหน เขาก็เลยบอก
มันจะเป็น
อืม
ขายมาไม่ใช่ถามถามลุงไม่ใช่ขายแพงแล้ว
หัวเล็กแล้วก็เพราะว่าข้ามไปอีกรุ่นก็ กลางเนี่ยเขาจะไม่เอาเป็นนั่นแหละบางคนจะเอาหัวกลางไปเล่นเป็นหัวเล็ก
อื
มันมาเส้นนี้แบบ
ม
บางคนก็ข้ามจากหัวกลางก็ไปเป็นหัวใหญ่เลย
ครับครับ
เส้นนี้จะขาด
ครับก็ประมาณนี้ครับก็ติดตามผลงานของ อ่าทีมงานของสุนทรหนองสลาแล้วก็ผลงานของ น้องเกมนะครับซึ่ง เป็นสีสันสีสันของงานการ ประกวดวัวเทียมไถเนาะก็ไปทุกงานนะทุกวันนี้เนาะออกทุกงานก็ไปเดียวกับทีมกับกับลุงเขา
ครับ
นะครับ สุดท้ายทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทย ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณสุนทรแล้วก็น้องเกมนะมากๆที่อนุญาตอนุญาตให้ทางช่องมาทำการถ่ายทำคลิปวิดีโอนะเกี่ยวกับวัวเทียมไถนะครับซึ่งน่าจะเป็นคลิปที่สองของอีกเจ้าหนึ่งอีกเจ้าหนึ่งผมไม่ถ่ายที่คลิปของอ่าคุณใหญ่อนุชาที่ ไรนอกบ้านลาดนะนี่เป็นน่าเป็นทีมที่สองนะครับครับต้องขอขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ